เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
วันนี้เราพามาเที่ยวที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะคะ เป็นการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนค่ะ นอกจากจะเป็นการช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักแล้ว ยังเป็นการช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชนอีกด้วยนะคะ เขื่อนภูมิพลเป็นเขื่อนคอนกรีตโค้งและเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ขนาดใหญ่โครงการแรกของประเทศไทยที่ได้รับพระราชทานพระปรมาภิไธยจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นชื่อเขื่อนถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการบริหารจัดการน้ำในประเทศที่ทำให้ประชาชนได้มีน้ำใช้อุปโภคบริโภคใช้ทำการเกษตรและผลิตกระแสไฟฟ้ารวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดตากที่สร้างเศรษฐกิจชุมชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณวรพจน์วรพงศ์นะคะผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพลการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณวรพจน์คะจุดเด่นหรือว่าเส้นทางท่องเที่ยวในเขื่อนภูมิพลถ้าเกิดใครที่สนใจมาท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนแบบนี้เนี่ยจะได้เที่ยวที่จุดไหนบ้างคะ
มาเขื่อนภูมิพลเนี่ยโดยหลักก็ต้องมาที่สันเขื่อน สันเขื่อนเนี่ยก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ มีต้นไม้ซึ่งทางรัชกาลที่ 9 ท่านทรงปลูกไว้นะครับ แล้วก็บริเวณสะพานปิงวิพัฒน์เนี่ยก็เป็นจุดที่สวยงามนะครับ
ก็เป็นสถานที่ที่เรียกว่ามาได้ทั้งครอบครัวทุกเพศทุกวัย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
นะคะ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือการล่องแพชมเขื่อนด้วยนะคะ
ใช่ครับ เราสามารถล่องแพหรือว่าล่องเรือเข้าไปชมได้นะครับ แล้วแพเองเนี่ยก็เป็นแพของชาวบ้านซึ่งอาศัยอยู่ในอ่างเก็บน้ำ
นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชมความสวยงามของเขื่อนทำให้การท่องเที่ยวนั้นคึกคักขึ้นมาแล้วนะคะเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่ชาวบ้านทำออกมาขายด้วยนะคะท่าน
ครับได้สนับสนุนชุมชนนะครับ ที่มีอาชีพเกี่ยวกับการทำผลิตภัณฑ์เนี่ย ให้พื้นที่ชุมชนเนี่ยมีโอกาสได้นำผลิตภัณฑ์เนี่ยมานำเสนอผลิตภัณฑ์เพื่อขายให้กับนักท่องเที่ยว ก็จะมีปลาย่าง น้ำพริกปลาย่างของบ้านสันป่าป่วย เป็นปลาที่โตโดยธรรมชาตินะไม่ใช้อาหารเลี้ยงนะครับ ไม่มีสารเคมี แล้วก็ข้าวปลอดสารนะครับของชุมชนแม่ละวาน
เราชื่อหมู่บ้านสันปะป่วยค่ะ อยู่ในเขื่อนภูมิพลค่ะ อาชีพหลักของเราคือทำปลาย่าง จุดเด่นของเราคือเป็นปลาธรรมชาติ ไม่ใช่ปลาเลี้ยง ก็คือเป็นปลาในเขื่อนค่ะ จะมีปลาตะเพียน ปลากด ปลาสวาย ปลาเทโพ ปลาทุกชนิดที่อยู่ในเขื่อนค่ะ ที่เอาปลาย่างมาแปรรูปก็จะมีเป็นน้ำพริกปลาป่น แล้วก็เป็นปลาป่นค่ะ ตั้งแต่ทำมาดีมากเลยค่ะ เพราะว่าทางชุมชนได้รับจากเขื่อนนี่ก็คือวัตถุดิบเราไม่ต้องลงทุนก็คือจะเป็นวัตถุดิบธรรมชาติอยู่ในเขื่อนอยู่แล้วค่ะ เกิดผลดีกับชุมชนคือทางชุมชนจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ เชิญชวนค่ะ ขอให้มาเที่ยวเขื่อนนะคะ เพราะว่าในเขื่อนจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติจากชุมชน แล้วก็จะมีโฮมสเตย์และจะได้ดูธรรมชาติในอ่างเก็บน้ำทางเขื่อนภูมิพลด้วยค่ะ
ที่นี่นอกจากจะมาทานร้านอาหารที่เขื่อนแล้ว ทุกคนต้องสั่งเมนูนี้นะคะ คือสลัด เพราะว่าน้ำสลัดที่นี่เป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงมานานแล้วนะคะ
ใช่ครับใช่น้ำสลัดเนี่ยเราเรียนรู้โดยแม่ครัวซึ่งเรียนรู้จากตอนช่วงก่อสร้างเขื่อนเรียนรู้จากที่ปรึกษาที่เป็นชาวต่างชาติจดจำสูตรกันมาแล้วปรับปรุงกันมามี2สูตรก็คือสูตรดั้งเดิมกับสูตรที่หวานน้อยนะครับ
เรามุ่งหวังอะไรจากการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชนบ้างคะ
เราก็อยากให้เขามีความสุขนะครับเราก็เปิดพื้นที่ให้เขาเอาของเข้ามาจำหน่ายนะครับอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องดูแลกันไปในช่วงสภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยถ้าพวกท่านมาช่วยอุดหนุนเนี่ยชุมชนที่อยู่รอบๆเขื่อนเราก็มีโอกาสนะครับก็คงขายได้เพื่อเอาไปใช้จ่ายในชีวิตนะครับ
เราทุกคนสามารถช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนด้วยการไปท่องเที่ยวและอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ ก็จะทำให้ชุมชนมีรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรพจน์มากค่ะ ขอบคุณนะคะ ติดตามชมรายการหนทางพารวยได้ทุกวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 15 นาทีทางช่อง 7 HD รายการหนทางพารวย รายการที่จะพาคุณไปพบกับความร่ำรวย สวัสดีค่ะ